ต่อไปแบบฝึกหัด เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ หน้า แปดสิบเก้า นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบ มาดูข้อที่สามค่ะ กระดาษรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแผ่นหนึ่ง มีความยาวรอบรูป ห้าสิบหก เซนติเมตร มีด้านหนึ่ง ยาว สิบสองจุดห้า เซนติเมตร อีกด้านหนึ่งยาวเท่าใด จากโจทย์นะคะ เราทราบความยาวรอบรูปนะคะ และทราบความยาวด้านหนึ่งนะคะ โจทย์ให้หาว่าอีกด้านหนึ่งยาวเท่าใดนะคะ ดูวิธีทำค่ะ เนื่องจากกระดาษ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีความยาวรอบรูป ห้าสิบหก เซนติเมตร ดังนั้นนะคะ ความยาวรอบรูป ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก จะเท่ากับ สอง คูณด้วย ความกว้างบวกด้วยความยาวนะคะ ซึ่งความยาวรอบรูปนะคะ คือ ห้าสิบหก เซนติเมตร ดังนั้น ห้าสิบหก จะเท่ากับ สอง คูณด้วยความกว้างบวกความยาว ดังนั้นนะคะ แสดงว่า ความกว้างบวกความยาว ก็จะเท่ากับ ห้าสิบหก หารด้วย สอง ห้าสิบหก หาร สอง ได้เท่ากับ ยี่สิบแปด หน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ เราก็จะได้ว่าความกว้างบวกความยาวเท่ากับ ยี่สิบแปด เซนติเมตรนะคะ แต่เนื่องจากโจทย์บอกว่ามีด้านหนึ่งยาว สิบสองจุดห้า เซนติเมตร แสดงว่าอีกด้านหนึ่งก็จะยาว ยี่สิบแปด ลบด้วย สิบสองจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ยี่สิบแปด ลบ สิบสองจุดห้า ได้เท่ากับ สิบห้าจุดห้า เซนติเมตร ดังนั้น กระดาษรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก อีกด้านหนึ่งยาว
สิบห้าจุดห้า เซนติเมตร
คำตอบนะคะ สิบห้าจุดห้า เซนติเมตร ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ช่างอ้นต้องการทำพื้นหินขัด และใช้เส้นแบ่งแนวทองเหลืองทำเป็นลวดลาย ที่ประกอบด้วยรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน หก รูปเท่าๆกันดังรูป ซึ่งแต่ละรูปมีความยาวรอบรูป สามจุดสอง เมตร ช่างอ้นต้องใช้เส้นแบ่งแนวทองเหลืองยาวอย่างน้อยกี่เซนติเมตร จากโจทย์นะคะ ช่างอ้นนะคะจะต้องใช้เส้นแบ่งแนวทองเหลืองทำเป็นลวดลายนะคะ ซึ่งก็คือตามแนวนี้นะคะ ทุกช่องนะคะ โดยบอกว่าประกอบด้วยรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน หก รูป ซึ่งแต่ละรูปมีความยาวรอบรูป สามจุดสอง เมตร ซึ่งก็คือ หนึ่ง รูปนี้นะคะ มีความยาว สามจุดสอง เมตร ถ้าเราจะหาว่าช่างอ้นต้องใช้เส้นแบ่งแนวทองเหลืองยาวอย่างน้อยเท่าใด เราก็จะหาส่วนทั้งหมดนี้นะคะ ดังนั้นขั้นที่หนึ่งนะคะ เราจะต้องหาความยาวด้านของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน หนึ่งด้านนะคะ โดยเราทราบว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน มีความยาวด้านเท่ากันทุกด้านนะคะ เรามาหาความยาวหนึ่งด้านนะคะ วิธีทำ เนื่องจากเส้นแบ่งแนวทองเหลืองเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ซึ่งแต่ละรูปมีความยาวรอบรูป สามจุดสอง เมตร ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เท่ากับ สี่ คูณความยาวของด้าน ซึ่งความยาวรอบรูปที่ให้มานะคะ คือ สามจุดสอง เมตรนะคะ ดังนั้นความยาวด้านนะคะ ก็จะเท่ากับ สามจุดสอง หาร สี่ นะคะ แสดงว่า รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ยาวด้านละ นำ สามจุดสอง นะคะ หารด้วย สี่ สามจุดสอง หาร สี่ เท่ากับ ศูนย์จุดแปด เมตร แต่ว่าด้านที่เป็นแนวทองเหลืองนะคะ มีทั้งหมด สิบแปด ด้านนะคะ นักเรียนนับจำนวนด้านนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เนื่องจาก ด้านของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ที่เป็นแนวทองเหลือง มี สิบแปด ด้าน ดังนั้นนะคะ ช่างอ้นต้องใช้เส้นแบ่งแนวทองเหลืองยาว สิบแปด คูณ ศูนย์จุดแปด นะคะ ได้เท่ากับ สิบสี่จุดสี่ เมตร คำตอบนะคะ สิบสี่จุดสี่ เมตร หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เซนติเมตรนะคะ